ได้มาแล้วค่ะทุกคนค่ะทุเรียน World Class นะคะที่ปลอดสารค่ะที่ใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรและคู่หูเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่นะคะวันนั้นเนี่ยหญิง F มา2ลูกนะคะโอ้โหลูกใหญ่ๆเลยค่ะขนาดกำลังดีกำลังกินเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเนื้อเนี่ยข้างในจะเป็นอย่างไรและรสชาติจะเป็นยังไงแต่มั่นใจได้ว่าทุเรียนที่ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์รับรองว่าต้องดีและอร่อยแน่นอนค่ะมา โอ้โห ลูกใหญ่กว่าที่เราคิดเอาไว้เยอะเลยนะคะเพราะว่าเห็นใน Facebook เนาะในเพจเนาะโอ้โหลูกใหญ่มากทุกคนค่ะ อ่ะมาเร็วมาเด็กๆ <laughs> มาช่วยกัน มี2ลูกนะคะ มีลูกใหญ่ กับใหญ่มาก จริงๆแล้วอ่ะทุเรียนอ่ะเราอ่ะสั่งไปเมื่อวานก่อนแล้ววันรุ่งขึ้นก็ได้เลยแต่ตัวเราอ่ะไม่อยู่บ้านนะคะทิ้งเอาไว้หลายวันอยู่นะแต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเนื้อข้างในเป็นไงตอนนี้เป็น มือปอกอันดับหนึ่งนะคะ
ปกติปอกแต่ส้มโอด้วย
อันดับหนึ่งของบ้านนะไม่ใช่ของตำบลไม่ใช่ของประเทศไม่ใช่ของอำเภอใดๆทั้งสิ้นของบ้าน
รวย
ระวังนะเอานิ้วไว้นะ
เมื่อใช้เวอร์แพลนเกษตรกรทั่วแดนใช้แล้วร้องโอ้โห ฟักแฟงบวบและแตงโมเผือกมันหัวโต
4.3 โล
ข้าวดกรวงงามเวอร์แพลนของดีแน่นอนมีสูตรไอออนเร่งผลให้โต
เขียนไว้อยู่เนี่ย อันนี้ 3.9 โล โหแต่แบบพลูเยอะนะ
พูดจริงไม่ใช่คุยวอปุ๋ยพันกิโลเท่าว่าแพลนสองซองข้าวโพดเม็ดเต่งฝักสวยทั้งปาล์มกล้วยมะม่วงก็น่ามองเวอร์แพลนอยากให้ท่านลองเชื่อเถิดพี่น้องใช้เวอร์แพลน
ดูซิเนื้อเป็นไง นี่มาดูเนื้อ อุ้ย กำลังดีนะกำลังดีไม่แข็ง
ขนาดไว้หลายวันแล้วเนี่ย
ไม่นิ่มเกินไปโอ้ขนาดไว้หลายวันแล้วขนาดว่า
แต่กินได้แต่วันแรกเลย
ใช่นี่ขนาดว่า ดูข้างนอกอะเปลือกมันเหลืองนะ
เนี่ยเดี๋ยวลองดู
เพราะว่าเราทิ้งไว้หลายวัน เดี๋ยวลองชิมให้ดู
เราไม่ทิ้งไว้เราไม่อยู่บ้าน
เดี๋ยวชิมเนื้อให้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเอานี้นี่
ใหญ่
มันเนี่ยมันเป็นหลายท่อน โอ้แต่เนื้อดูดิ
เนื้อเยอะมาก
เนื้อเยอะอะเนื้อสวยอะ ชิมนะ หอมพูดถึงว่าหอมนะไม่ได้แบบว่า
ทุเรียนไม่ใช่หอม
หมายถึงทุเรียนอะหอมแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่ากลิ่นแรงขนาดนั้นอะ
กลิ่นมันหอมทุเรียนอ่ะ
กลิ่นหอมทุเรียนแบบหอมดีอะ กรอบ
กรอบเหรอ ไหนกัดอีกเม็ดอยู่ไหนอ่ะ เห็นเขาบอกว่าไม่มีเม็ดแทบไม่มีเม็ดเลยนะ
เฮ้ยโอ้โหกลับไปตั้งคำใหญ่ๆ
โอ้โหเม็ดเลยเมื่อกี้
เฮ้ย มันมีแค่นี้ ต้องไม่มีแต่เนื้อ นี่คือทุเรียน world class ค่ะคุณขาใครที่ F ไม่ทันล็อตนี้นะหญิงอยากจะบอกว่าเดี๋ยวคุณจะ